โอ้ นี่ตัวอะไรวะ คือเราทุกคนนี่ เอาหน่วยนี่ก็พอนี่หน่วยเดียวนี่ เอาหน่วยเดียวก็พอแล้วแหละ มีหน่วยสูงก็มีนั่นนู่นน่ะโอ้เดี๋ยวจะให้ดูนู่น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  อุ้ยตรงนู่นดกอย่างดกได้ไหมแต่มันอยู่บนหลังคาแม่น่ะ เห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ เออมันอยู่บนหลังคาเต็มเลย ว่าโอ้ยังดกแต่ไปเก่งคงขึ้นไปถึงดอก อืม เอาหน่วยนี่ก็พอแล้วนี่หน่วยเดียว ไม่ทำ พริกเกลือกินเนาะ ไปครับลงเถอะมันก็ดูเหมือนไม่สูงนะ คือมันก็ไม่สูงเนี่ยดูดูข้างล่างมันสูงไหม <laughs> ไปครับเดี๋ยวลงลงแมงล่าง โอ้ย โอ้ย ลงลงลงดีๆ ลงดีๆบอกตะของไงนี่นะโอ้โห โอ้ยลงแล้ว มือนึงถือกล่อง <laughs> ก็ลง โอ้ยมียางนะทุกคนนี่ นะครับเดี๋ยวไปเก็บไปล้างแล้วก็มาปอกกินเนาะไปหามีดมาก่อน นะครับลองชิมดูว่ามันเปรี้ยวไหม มาทุกคนนี่ได้มีดมาแล้วเดี๋ยวเราปอกชิมดูว่ามันเปรี้ยวไหม อ่ะ มะม่วงกระบาด ช่วงนี้ตอนนี้ก็ช่วง มะม่วงมะม่วงนี่แกมะม่วงมะม่วงออก โอ้ยเยอะแยะเต็มบาทกินไม่ทัน กินแต่กระหลอกกระแตกินเมื่อแล้ว เลยวันนึกอยากอะไรเปรี้ยวๆเลยเนาะไปซื้อเข้ามาก็แม้ลูกนึงก็ถึงยี่สิบบาทนั่นไปซื้อก็ ที่ว่ารถเขาขายกันนั่นน่ะเออที่ว่าเขาช่อขายนั่นเนาะ แม้ลูกตั้งยี่สิบบาทเลยนะเออ แพงนี่เก็บอย่างนี้ดีกว่า นี่ดูดูดูโอ้เนื้อเยอะดีเด้ ไม่รู้เขาเรียกบวกอะไรนะมันอาจจะเป็นฝ้าลั่นหรือเปล่า เห็นไหมฝ้าลั่นจริงๆแล้วมันแตกพอแป๊บแป๊บเออ อือ อืม เปรี้ยว อืม อืม เปรี้ยวมาก เปรี้ยว อืม อุ้ยได้กินเนี่ยแค่อันเดียวนะท่านผู้ชมครับ โอ้เปรี้ยวดีมันต้องหาพริกเกลือเนาะเนื้อเหมือนกับน้ำพริกปลาหวานเนาะทำนี่ก็โอ้ มาเลยตาแจก เอาละท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ อยากจะกินอะไรเปรี้ยวๆ เออเห็นน้ำม่วงอยู่กับบ้านก็เลยปีนเก็บ แต่แค่นี้ไม่ได้มีอะไร ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เก่ง chanal ด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ